สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะนั่งดูจานเปล่าไม่ใช่ <laughs> บีจะกินปลานะคะเพื่อนไม่ทอดให้ดูนะเพราะว่าบีทอดบ่อยเนาะมันก็ ปลาแซลมอนนี่ใส่จานลงไปจากบึ้ม น่ากินไหมจ้าน่ากินไหมคะ แล้วก็กินกับสปีนาทนะคะเพื่อน เอาสปีนาทมาใส่ค่ะสปีนาทนะคะเพื่อน ผัดกับน้ำแล้วก็ใส่ เกลือใส่พริกไทยจักหน่อย ให้มันมีรสชาตินะเพื่อนเนาะ นี่โอ้ยน่ากินจังเลยอะสปีนัทมีประโยชน์นะคะเพื่อนนะ นี่อุ้ยน่ากินเดี๋ยวจะโรยท็อปปิ้งให้มันดูน่ารับประทานนะคะเพื่อนเวลาเราทำกินเองเราก็ทำให้มันเหมือนรีสอร์ทนะเพื่อนนะ มันก็จะแบบอู้น่ากินจังโรยงาลงไปนะคะเพื่อน ไอ้ยะ นี่ เป็นยังไงคะเพื่อน สเต็กปลาแซลมอนกับสปีนัทนะคะน้องบีจะกินแล้วนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆมีอะไรรู้ไหมน้ำจิ้มเวลาเรากินเราก็ต้องทำให้ให้เราอร่อยใช่ไหมคะเพื่อนเนาะไม่ใช่แบบเราได้น้ำหนักมันก็จืดจืด กินเค็มเยอะก็ตัวบวมอะไรอย่างเงี้ยบีไม่ซีเรียสขนาดนั้นบีกินให้บีอิ่มให้บีอร่อยนะคะเพื่อนนี่น้ำจิ้มอันนี้ก็คือ น้ำเปล่านะคะเพื่อนกับเม็ดเจียนะคะเพื่อนใส่ไปทีละนิดนะคะเวลาเราจะกินน้ำแล้วก็ ใส่ลงไปแล้วก็คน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 นะคะคนให้มันอืดแล้วก็กินนะคะเพื่อน มันจะทำให้เราไม่ค่อยหิวเพราะมันจะไปอืดในท้องเราแต่ว่าเราต้องกินน้ำเยอะๆนะคะเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนพี่ๆคนไหนเคยกินก็จะรู้ว่ากินถ้าเราไม่กินน้ำมันจะท้องอืดนะคะเพื่อนเนาะหนีก่อนนะจ๊ะไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้นสิ นี่โอ้โหแม่เจ้า น่ากินน่ากินเลยไปอยู่ตรงนู้นนี่ นี่จะกินแล้วนะคะเพื่อนเราก็จะราดน้ำจิ้มลงไปสิให้มันแซ่บหลาย นี่ เรื่องอะไรจะกินเรื่องของจืดๆเนาะเพื่อนเนาะก็ต้องกินของอร่อย อุ้ย อร่อย อืม น่ากิน กินปลาแซลมอนนี่สบายใจ ไม่มีก้าง อืม อยากกินปลากระป๋องนะเพื่อน แต่ว่าหมดละ เดี๋ยววันไหนว่างจะไปร้านไทย ไม่ชอบกินปลากระป๋อง ได้ยินเสียงแทรกเตอร์มาเพื่อน ชาวนาชาวไร่เขาก็เริ่มแบบ ไถนานะเพื่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาติดตามนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจบีบีนะคะ วันนี้บีบีก็ได้พินแล้วนะคะเพื่อนนะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้บีบีนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย